สวัสดีครับผมเอก AEK นะครับวันนี้ก็ ผมเนี่ยจะเข้าไปสำรวจบ้านร้างที่ผมเนี่ยมาตามหาเล็กกับน้องต้นกล้าเมื่อวานนะ แล้วเมื่อวานเนี่ยผมมาเนี่ยผมไม่เจอแล้วผมไม่ได้ยินเสียงน้องต้นกล้ากับน้องกับน้องเล็กเลยนะ เล็กกับต้นกล้าบอกว่าตะโกนเรียกผมแล้วนะแต่ว่าผมไม่ได้ยินจริงนะ วันเนี้ยผมเนี่ยจะลองเข้าไปสำรวจดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าประตูนั้นมันล็อกยังไงนะก็ผมเนี่ย จะลองเข้าไปแล้วก็ไปเข้าไปขอขมาดูนะเพราะว่า ผมว่ามันมีอะไรบางบางอย่างที่แบบบังตาเรานะ เพราะบางทีเราเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วผมเนี่ยไม่ได้ยินอะไรจริงๆนะ วันนี้ผมก็ได้พานผมก็มากับน้องต้นกล้าได้ให้น้องต้นกล้าเนี่ยมาขอขมานะ อาจว่า
สวัสดีครับ
ครับผมมีน้องต้นกล้านะเพราะว่าเผื่อว่า เขาคิดว่าเราเนี่ยอาจจะไปลบหลู่เขาหรือว่าไปที่ที่ของเขาเนี่ยมันก็อาจจะคิดแบบนั้นก็ได้นะ โอเคผมเนี่ยก็จะลองผมผมเนี่ยก็จะเดินเข้าไปเลยนะเข้าไปดูด้วยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ โอเคไปเราจะเข้าไปก่อนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
ครับผมไปไปต้นกล้าไปขึ้น นี่ไป ก็มากับน้องต้นกล้าสองคนนะ นี่ มีต้นไม้ที่เป็นเลย ผมเนี่ยอยากจะเข้ามามาอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าผมเนี่ยยังแปลกใจอยู่นะเพราะว่าผมเข้าไปดูเนี่ยที่เล็กลงเนี่ย เล็กเนี่ยตะโกนเรียกผมเนี่ยหลายรอบเลยนะแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ยินมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ผมวันนี้ผมก็เลยมากับน้องต้นกล้าจะเข้าไปสำรวจดูนะ แล้วก็จะเข้าไปขอขมาด้วยนะเผื่อว่า เขาเนี่ยอาจจะคิดว่าเราเนี่ยเข้ามาลบหลู่หรือว่า เข้ามาแบบ มาทำให้เขาไม่สบายใจหรือเปล่านะ แล้ววันนี้เล็กก็ไม่ได้มานะเจ้า แล้ววันนี้เล็กเนี่ยก็ไม่ได้มาด้วยนะผมเนี่ยมากับน้องต้นกล้าสองคนนะ ก็ บ้านร้างเนี่ยก็อยู่ข้างในเลยนะมัน หลังนั้นเนี่ยมันก็ไกลกว่าที่ผมเข้าไปหลังแรกนะ แล้วเดินเข้ามาไกล แล้วรถเนี่ยก็เข้ามาได้แค่ตรงข้างหน้านะ พอมันเข้ามาทางอีกทางมันก็เลยรถเข้ามาไม่ได้นะพี่พีซีนะ หรือต้องพาน้องต้นกล้าเนี่ยเดินเข้ามาไกลนะ ผมผมผมเนี่ยลืมบอกนะผมเนี่ยพอเข้ามาถึงที่แล้วเนี่ยเขาผมขับรถเข้ามาถึงแล้วเนี่ยผมลืมนะว่าผมลืมเอาธูปเอาเทียนมาด้วยนะ แต่ว่าผมเนี่ยเอาของไหว้มาด้วยนะเอาของไหว้มาแต่ลืมเอาธูปเทียนมาด้วยพี เอฟ ซี นะ ร้อนไหมต้นกล้าร้อนไหม ไม่ร้อนหรอ ต้นกล้านี่ยังไม่ร้อนนะผมเนี่ยรู้สึกร้อนแล้วนะ อากาศก็แต่ว่าไม่ได้ร้อนมากนะวันนี้ ก็พอมากันได้นะ บอกเลยว่าช่วงช่วงเช้านี่ก็อากาศจะร้อนหน่อย แต่ว่าผมเนี่ยจะบอกนะว่าผมเนี่ยไม่ได้มาลบหลู่เลยนะ ผมเนี่ยจะมาขอขมานะผมกลัวเจ้าที่เจ้าทางที่เนี่ย เขาเนี่ยจะคิดว่าเราเนี่ยอาจจะมา ลบหลู่เขาหรือว่าเรามาแบบมาเบียดเบียนเขาหรือเปล่าเขาอยู่ของเขาเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มาเบียดเบียนเขาเลยนะ ผมเนี่ยจะพาผมเนี่ยจะมาสำรวจอีกครั้งนะแล้วก็ให้น้องต้นกล้าเนี่ยขอขมานะแล้ววันนี้เล็กเนี่ยไม่ได้มาด้วยนะ ก็จริงๆนะผมอยากจะชวนเล็กมาด้วยนะแต่ว่าเล็กเนี่ยติดธุระนะ นี่พี่สี หลังนี้เลยนะ ไหนต้นกล้าที่ต้นกล้าติดในห้องติดตรงไหน โอ้โห อ้าว แล้วประตูปิดนะ โอ้ห้องนี้นะ เมื่อวานเนี่ยผมมาแล้วเนี่ยผมไม่ได้ยินใครเรียกผมเลยนะ ติดในต้นกล้าติดตรงไหน ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเราเนี่ยจะขอขมานะว่าเราเนี่ยมาดีนะ เราเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะมาลบหลู่เขาเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ยผมว่าน่าจะมีจริงนะ นี่ ผมจะสำรวจกับน้องต้นกล้าอีกครั้งนะ นี่นะ กล้ามาอยู่ใกล้พี่นี่มา ผมก็พาน้องต้นกล้าเนี่ยผมก็ต้องให้ต้นกล้าเนี่ยอยู่ใกล้ผมเอาไว้นะ ผมเนี่ยก็ต้องดูแลต้นกล้าดีๆนะ นี่นะพี่นะ ที่เนี่ย ดูแล้วล้างมากเลยนะ แอร์เนี่ยยัง ยังติดค้างไว้อยู่นะแต่ว่าเหมือน พวก ซอฟมันพวกแอร์พวกเนี้ยเหมือนเขาจะเอาออกไปนะ พวกสายแอร์เนี่ยน่าจะไม่เหลือแล้ว ไปดูทางบ้านกันครับ นี่ที่ผมพาพี่เมื่อวานเนี่ยผมก็เข้ามามาสำรวจให้ดูแล้วนะตรงนี้ ว่าผมเนี่ยจะไม่เข้าไปนะ เพราะว่ามันเป็นที่ของ ที่ส่วนบุคคลด้วยนะ ผมเนี่ยจะไม่อยากไม่อยากเข้าไปมั่วนะ ผมไม่ใช่จะดูข้างนอกเฉยๆแต่ว่าผมเนี่ยจะไม่เข้าไปเพราะว่าเป็นที่ส่วนบุคคลนะ เมื่อวานเนี่ยผมตกใจมากเลยนะเพราะว่า ถามเล็กแล้วว่าผมไปแล้วเล็กบอกเล็กเห็นผมนะแล้วทุกคนเรียกผมด้วยนะเมื่อวานเนี่ยแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ยินจริงๆนะ มันจะมีอะไรบังตาแบบปิดหูผมไว้เลยนะ ผมยังไม่ได้ยินอะไรนะเหมือนเมื่อวานผมอยู่คนเดียวนะแต่ว่าเหมือนที่เล็กเรียกผมเนี่ยดังมากเล็กบอกผมมาดูในกล้องที่วิดีโอที่เล็กถ่ายเนี่ย เล็กเรียกผมเนี่ยดังมากเลยนะ กล้ามัน
อืม
ห้องนี้นะเมื่อวานแล้วเมื่อวานแน่นมากเลยนะ
พี่ พี่ พี่เล็กดูตรงนี้
ผมไม่ใช่ว่าผมแค่ผลักนะ
พี่
นี่นะรูนี่นะที่เล็กเนี่ยได้ถ่ายไว้เมื่อวานนี้นะ มันก็บอกรูนี้เลยนะ แล้วเมื่อวานเนี่ยผมไม่ใช่แค่แค่ดันประตูเฉยแล้วผมผลักแล้วนะแต่ว่าประตูเนี่ยมันเหมือนมันล็อกข้างในนะ อ๋อมันล็อกข้างในได้นะ มีกรอนประตูนะ เมื่อวานเนี่ยเล็กเรียกผม
พี่เล็กเอาไม่ต้องมาจอดตรงนี้
เรียกเอามีดออกมาได้เหรอ
อืม
แล้วได้ไหม
ไม่ได้
โอเค นี่ก่อน เราเนี่ยจะขอขมาก่อนนะพี่ เอฟ ซี นะ ทิ้งเอาไว้อยู่ ไป ไปเลยไปไปไปเลย ตอนนี้นะผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็ได้ขอขมา ไปเรียบร้อยแล้วนะ เพราะผมไม่รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ย มันแรงแค่ไหนนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเล็กที่ผมไปดูเล็กเนี่ยโอ้โหผมตกใจมากเลยนะตอนนี้ผมยังคิดอยู่นะว่าที่เนี่ย มันต้องมีอะไรสักอย่างนะเพราะว่า ผมขนาดเล็กตะโกนเรียกผมดังขนาดผมยังไม่ได้ยินเลยนะ ยังไงนะ เมื่อสักครู่เนี่ยมันผมได้ยินเสียงเหมือนเหล็กตกอะไรสักอย่างนะ ทางนี้ต้นกล้า เหมือนว่าผมได้ยินเสียงเหล็กตกเลยนะมาจากทางด้านนู้นนะ ต้นกล้าจับมือพี่ไว้นะ ผมเนี่ยจะไม่เข้าไปนะพี่ เอฟ ซี นะ เพราะว่ามันการที่เราเข้าไปเนี่ยเหมือนเราเข้าไปลบหลู่นะ ผมเนี่ย คิดแบบนั้นนะเพราะว่า ผมไม่อยากจะเข้าไปให้แบบเหมือนเราเข้ามาลบหลู่เขานะ นี่พี่ มันเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงมาจากทางนี้นะ แล้วผมมาเมื่อวานเนี่ยผมสำรวจไม่ทั่วนะเพราะผมเพิ่งมาครั้งแรก โทรทัศน์ยังอยู่นะ ก็ ถ้าเป็นด้านหลังนี่จะเป็นสวนปาล์มนะ ที่สวนปาล์มนี่ผมก็ไม่เคยมาไม่เคยเจอเหมือนกันนะ ผมไม่เคยเข้าไป เพราะมันเป็นรั้วแบ่งเขตด้วยนะ โอ้มันมันกล้าไหมวะ เราจะเดินไปดูรอบหนึ่งแล้วก็สักพักแหละเราคงจะเดินกลับเลยนะ เพราะตอนนี้พอผมขอขมาไปแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าใจโล่งมาหน่อยนะ รู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้นมาหน่อยนะ ว่าผมรู้สึกว่าเหมือนเราได้ขอขมาเขาแล้วนะว่า เราเนี่ยมาดีนะผมก็ขอเพื่อนน้องเล็กด้วยนะน้องชายผมนะเพราะว่า เขาเนี่ยคงคิดว่าน้องชายผมเนี่ยอาจจะมาแบบมาลบหลู่เขาหรือว่ามาเบียดเบียนเขานะ แต่เนี่ยผมลืมเอาธูปมาด้วยนะก็น่าจะไม่เป็นไรนะ ที่นี่ก็ แต่ถ้ามีโอกาสมาผมก็จะเตรียมมาด้วยนะ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนอีกแล้ว สักพักหนึ่งนะผมกับน้องต้นกล้าคงจะเดินทางกลับกันเลยนะ เพราะผมคิดว่าแค่จะมาไม่ได้แค่จะมาสำรวจหรือว่ามาลบหลู่อะไรผมคิดว่าจะมามาขอขมานะ เพราะว่ามันก็เกิดครั้งแรกเหมือนกันนะที่ว่ามันเกิดเรื่องกับแบบนี้กับผมกับน้องชายผมนะแล้วยิ่งพาน้องต้นกล้ามาด้วยเนี่ย เรื่องมันมันไม่น่าจะเกิดนะ เพราะมันเหมือนคือการเรามาลบหลู่เขาหรือเปล่าแล้วเขาทำแบบนี้หรือเปล่า แต่บ้านที่เนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะมีบ้านอยู่ด้วยนะ ดูนะพี่ซี บ้านที่เนี่ยผมใช้คำว่าสวยได้เลยนะ สวยมากๆนะบ้านที่เนี่ย แต่ว่ามันร้างได้ไงเนี่ยผมไม่รู้นะ โอ้เสียดายมากเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี ถ้ามีคนอยู่เนี่ยผมว่าน่าจะอยู่เงียบแล้วก็สงบมากๆที่นี่ เพราะอยู่ไกลจากหมู่บ้านคนเนี่ยโอ้โห ยี่สิบสามสิบโลเลยนะเข้ามาในป่าลึกมากเลยนะ ขนาดสวนปาล์มเนี่ยดูนี่ใหญ่มากเลยนะถ้าเป็นทางถนนเนี่ยอยู่ด้านบนนู้นเลยนะ อีกฝั่งหนึ่งถนนอีกฝั่งหนึ่งอยู่ไกลมากเลยนะสวนปาล์มเนี่ยใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ของบ้านหลังนี้นะเพราะมันมีรั้วกั้นนะพี่ เอฟ ซี นะ โอเคพี่ เอฟ ซี ผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยคงจะเดินทางกลับกันดีกว่านะ เพราะว่าผมก็ผมกับน้องต้นกล้าก็น่าจะรู้สึกสบายใจละต้นกล้าสบายใจขึ้นไหม สบายใจไหม
ไปกันครับ
ผมก็น้องต้นกล้าก็ติดผมนะ เพราะวันนี้เล็กไม่อยู่ก็น้องต้นกล้าก็มากับผมผมก็ได้พามาด้วยนะอยากให้พาน้องต้นกล้ามาขอขมาด้วยนะเพราะน้องต้นกล้าเนี่ยเมื่อวานติดอยู่กับเล็กนะ ผมก็อยากให้น้องต้นกล้าเนี่ยมาขอขมาด้วยไปต้นกล้าไป โอเคพี่ซีผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยจะเดินทางกลับกันเลยนะ เราเนี่ยจะเดินทางกลับกันเลยนะ ผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยจะเดินทางกลับกันดีกว่า เพราะผมก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาหน่อยนะได้มาแบบมาขอขมาแล้วนะ ผมเนี่ยจะกลับไปหาซื้อรองเท้าให้น้องต้นกล้าใหม่อีกนะ ก็น้องต้นกล้าเนี่ยก็ รองเท้าเนี่ยก็ขาดไปได้วันสองวันละ ใส่รองเท้าของน้องผมน้องผมมานะ วันนี้นะ ก็จะใหญ่หน่อยนะแต่ว่าผมจะกลับไปหาซื้อให้น้องต้นกล้าใหม่นะ อากาศเริ่มร้อนนะผมอยากจะพาน้องต้นกล้าเนี่ย ไปหาที่เล่นน้ำกันดีกว่านะครับไปหาที่เล่นน้ำกัน จะได้ สบายตัวด้วยนะ ผมเนี่ยก็เริ่มร้อนละ ผมจะกลับไปหาที่ สบายตัวหน่อยแล้วก็ล้างตัวให้สะอาดหน่อย ไปเล่นน้ำตรงนี้ก็น้ำน้อยไปนะ
น้ำเต้น น้ำ
แล้วก็ผมลืมบอกพี่พี เอฟ ซี ไปนะ บ้านร้างอีกหลังหนึ่งสินะ ที่อยู่ฝั่งนู้นนะ เพื่อนชัยเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมเห็นเพื่อนชัยเจอคนสติไม่ดีนะหรือว่า คนบ้าที่ไหนไม่รู้นะผมเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะเพราะวันนี้ผมมากับน้องต้นกล้าผมเนี่ยไม่อยากเข้าไปดูนะเพราะผมเห็นเมื่อวานเนี่ยมันจะทำร้ายน้องจูเนียร์ด้วยนะ ผมเนี่ยก็เลยไม่อยากจะเข้าไปดูนะวันดีนะวันผมไม่เข้าไปในบ้านนะผมยืนดูข้างนอกแล้วก็ผมก็เดินกลับมาเลยนะ ผมรู้สึกว่า บรรยากาศมองเวงมากแล้วผมเดินไปคนมาไปคนเดียวได้นะผมเคยไปแล้วผมเจออะไรแปลกๆเนี่ยผมไม่อยากจะเข้าไปคนเดียวนะ ทางด้านนู้นนะบ้านหลังนี้ผมแต่ผมเนี่ยจะไม่เข้าไปนะ แล้วเพื่อนชัยเนี่ยเมื่อวานเพื่อนชัยมาเนี่ยเจออะไรไม่รู้นะ เจอผมเห็นนะผมเข้าไปดูเนี่ยมันจะทำทำร้ายน้องจูเนียร์เลยนะ แล้ววันนี้ผมมากับน้องต้นกล้าเนี่ยผมก็เลย ไม่อยากจะพาน้องต้นกล้าเข้าไปนะ ก็ผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยคงจะเดินขอตัวเดินทางกลับกันเลย อากาศก็ร้อนมากๆเลยนะ กลับไปหาอาบน้ำกันดีกว่าผมต้นกล้าเนี่ย ต้นกล้าหิวข้าวไหม หิวข้าวปะ นี่วะ
อืม
ต้นกล้าอ๋อผมเนี่ยพา ผมเนี่ยพาน้องต้นกล้าเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวมานะก่อนจะมาเนี่ย ผมก็ไม่ได้กินด้วย เพราะผมพาน้องเนี่ยไปกินกัน ไปเราเนี่ยจะเดินทางกลับกันดีกว่า ต้นกล้าไป ตอนผมมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีลมพัดมาก่อนนะพอผมได้ไหว้อะไรเนี่ยผมรู้สึกว่า เหมือนผมได้โล่งไปเลยนะใจผมเนี่ย ก็ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับกันเลยดีกว่าไปก็ แล้วก็ลืมบอกนะว่าน้องบุญช่วยเนี่ยก็ ยังอยู่กับเพื่อนนุชไปยังอยู่กับเพื่อนนุชนะ น้องจูนน้อง น้องบุญช่วยก็ ผมเนี่ยก็น่าจะกลับไปหาน้องบุญช่วยดูนะเพราะน้องบุญช่วยอยู่กับเพื่อนนุชนะ แล้วก็จะไปโทรนะตอนนี้ออกมาก็สัญญาณเริ่มมีแล้วนะ ตอนอยู่ในบ้านร้างเนี่ยสัญญาณไม่มีนะ
ไอ้กินนี่
อ๋อโอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็ได้เดินออกมาแล้วนะตอนนี้ก็ถึงรถแล้ว ผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็จะเดินทางกลับกันเลยนะ ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าโล่งใจแล้วก็รู้สึกว่า มีสมาธิดีขึ้นนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมาแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกไม่ดีนะ เพราะว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้กับน้องผมด้วยนะแล้วก็น้องต้นกล้าด้วยนะ เพราะผมมาแล้วเนี่ยผมไปดูแล้วผมก็รู้สึกเสียใจนะถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เพราะผมไม่ได้ยินเสียงจริงๆนะ ถ้าพี่พี่ เอฟ ซี ไปไปดูก็น่าจะไม่ได้ยินเหมือนกันนะ แต่ผมเนี่ยไม่ได้ยินแน่ๆผม ก็โอเคพี่ เอฟ ซี ผมเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นจริงๆนะเพราะว่าได้เข้าไปขอขมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็วันเนี้ยเราสองคนเนี่ยก็จะเดินทางกลับกันเลยนะ
ครับ
โอเคไปท่านกะสวัสดีครับ เอฟ ซี กัน
สวัสดีครับ
โอเคครับไปกันเลยกลับดีกว่าสวัสดีครับ